เปลี่ยนนิสัยแฟนให้เป็นคนใหม่ทำยังไงที่จะเปลี่ยนนิสัยแฟนได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกคำสั่งหรือทำให้เกิดความแบบบาดหมาง
ใช่
ทางอารมณ์ซึ่งกันและกันเพราะตอนนี้
ใช่
มันมีคนที่แบบว่าอยากจะให้แฟนเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วก็ไม่มีวิธีการที่ดีพอที่ถูกต้องพอแล้วก็แบบเกิดปัญหาความขัดแย้งในความสัมพันธ์เยอะมากแล้วบางทีก็ทะเลาะกันเลิกกันที่บางทีอ่ะไม่ใช่ว่าเลิกกันเพราะว่าแต่ละฝ่ายไม่ใช่คนดีนะแต่เลิกกันเพราะว่าไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะบอกว่าจะทำยังไงที่จะเปลี่ยนนิสัยแฟนโดยที่ไม่ต้องหมางใจกัน
อืม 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 ได้ข่าวว่าเธอมีรู้ความลับเรื่องนี้เป็นปัญหาคนมากเลยผู้หญิงเนี่ยบางทีอยู่ในใต้อำนาจสามีหรือเกรงใจสามีแล้วก็สังคมไทยก็บอกว่าเป็นช้างเท้าหลังจะทำยังไงที่แบบว่าแฟนคนนั้นมันดื้อมากเลยแฟนผู้ชายนี่แม่งแบบไม่ยอมเปลี่ยนสักทีจริงๆผู้ชายมันไม่ค่อยอยากเปลี่ยนหรอกผู้ชายส่วนใหญ่มันจะแบบคิดว่าเสียเกียรติอะไหนไหนเธอบอกดิว่าจะให้คำแนะนำอะไรบ้างสักอัน
อ่า อืม อ่า ได้เคที่ว่าการเปลี่ยนบางทีอ่ะคือทุกคนมาเจอกันเนี่ยมันจะมีการแบบถูกหล่อหลอมถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันประสบการณ์การเติบโตมามันก็ไม่เหมือนกันอ่ะบางทีจะให้มันมีแนวคิดหรือว่าทัศนคติที่เหมือนเรามันก็ไม่ได้
อืม อืมอืม เออ
แต่บางทีผู้หญิงเนี่ยมีความต้องการอยากจะแบบเอ้ยให้ผู้ชายเนี่ย support อยากจะให้เขาเป็นแบบได้ดั่งใจเราอ่ะ
อืมอืมอืม
บางทีมันก็ด้วยความที่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะมันคิดไม่เหมือนกัน
ใช่
คือเหมือนหนังสือที่ว่าผู้หญิงมาจากดาวเสาร์ผู้ชายมาจากดาวอังคารอ่ะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
อันนั้นอ่ะใช่ไหม นั่นแหละมันต่างกันคนละขั้วเลยคนละโลกเลยเพราะฉะนั้นคือถ้าเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าผู้ชายคิดยังไงแล้วเราจะมีวิธีการที่แบบจะเอาชนะใจเขาได้ไงให้เขาที่แบบว่าคล้อยตามเรา
คนโลก อืมอืม อืม อืม อ่าโดยไม่ให้เขาเสียอีโก้
ยอม ใช
โด่ยอันนี้คือ key สำคัญนะทุกคน
อืม
<laughs> ผู้ชายนี่แม่งจะมีอีโก้
ใช่
เราจะไม่ค่อยยอมเปลี่ยนแล้วถ้าแค่ยอมเปลี่ยนให้เมียนี่ก็ไม่ยอมด้วยฉะนั้นก็เลยมีเทคนิค
ถูก ที่เปลี่ยน ใช่ ถูก
ที่เวลาผู้หญิงจะเปลี่ยน
เพราะผู้ชายมีอัตรา
ใช่ใช่
แล้วเวลาที่ผู้หญิงแบบเวลาที่บอกว่าเธอต้องเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้เธอต้องเป็นถูก
ยิ่งต่อต้าน ยิ่งต่อต้านผู้ชายยิ่งต่อต้านยิ่งไม่อยากทำเข้าไปใหญ่
ใช่
พอมีเทคนิคไหมแชร์ให้ผู้หญิงสักหนึ่งข้อ
มี สักหนึ่งข้อใช่ไหมคะเคที่อ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาที่ชื่อว่าเปลี่ยนนิสัยแฟนโดยที่ไม่ต้องแบบ force หรือไม่ต้องพยายามหนังสือเรื่องนี้เขาเขียนไว้ดีมากเขาเขียนว่าภรรยาวัว8ตัวภรรยาวัว8ตัวคือมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาแบบฐานะดอนศักดิ์ค่อนข้างดีปัญญาสูงรูปหล่อแล้วก็ฐานะดอนสูง
อืม เออ เออ
แล้วก็ไปหยุดหลายๆคนก็คิดว่าผู้ชายคนนี้จะต้องได้เมียที่แบบโอ้สมฐานะกัน
เออเออ
ทั้งหน้าตาแล้วก็อะไรก็ตามแต่ปรากฏว่าเขาไปชอบผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่ง
อืมอืม
ที่แบบไม่มีอะไรเลยหน้าตาก็ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าในสมัยก่อนที่เขาบอกว่าวัว8ตัวคืออะไรคือเขาให้เหมือนเป็นค่าสินสอดอะ
อืม
ถ้าใครได้วัวเยอะคนนั้นถือว่าก็คือแบบ
ใช่ อันนี้น่าจะสมัยแบบไอ้ medieval หรือว่าไอ้พวกอะไรอะสมัยยุคมืดอะยุคกลางอะยุคกลางของยุโรปอะจะเป็นแบบนั้น
ใช่ เออใช่ ก็คือเหมือนแบบว่าคนนั้นก็มีค่าสูงมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบคู่ควรที่ได้ของได้วัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือคนก็คิดว่าผู้หญิงแบบเนี้ยเอาให้แค่ตัวเดียวก็พอมั้งหรือ2ตัวก็พออะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าอา อ๋อ
แต่ว่าเขาอะให้8ตัวซึ่ง ถามว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นจำนวนที่สูงมากๆกับในยุคนั้นเราก็มีคนถามว่าทำไมให้วัวถึง8ตัวขนาดนั้นแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากให้ภรรยาของเขาเชื่อว่าตัวเขาเองอ่ะมีคุณค่าแล้วเชื่อไหมว่าผู้หญิงจากที่แบบไม่มีอะไรเลยหน้าตาธรรมดาแบบ
อ่า เขา
โอ้โห
ก็เลยทำตัวให้เป็นคนนั้น
ถูก
อ๋อแล้ว
ทำตัวให้คู่ควรกับมูลค่าวัว8ตัวสรุปคือถ้าอยากจะให้แฟนเปลี่ยนอย่าใช้คำสั่ง
อ่าถูกต้องโอเค
หรื อแบบต้องการที่แบบเธอต้องเป็นแบบนั้นหรือเธอต้องเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
ให้ใส่คุณค่าให้เขา
อ่าอันนี้จริงอันนี้เด็ดอันนี้ใช่เลยใช่เลยเด็ดเด็ดมาก
เด็ดมาก ให้บอกว่าเขามีคุณค่ายังไงแล้วโดยเฉพาะผู้ชายถ้าเราจะต้องแบบเธอเปลี่ยนแบบนั้นแบบเนี้ยด้วยความมีอีโก้อัตตาของผู้ชายอยู่แล้วอ่ะ
อืมอืม
เขาก็จะทำตัวเหมือนเด็ก3ขวบไม่รับรู้อะไรยิ่งเธอ
ใช่ใช่ใช่
บอกซ้ายฉันจะไปขวาอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วแมรี่นะแมรี่ภรรยาพี่มีวิธีที่จะทำให้พี่เปลี่ยนโดยเทคนิคนี้เลยจริงๆเขาปฏิบัติกับผมเป็นคนหล่อมาตั้งนานละเพราะว่า
อืม ก็หล่อจริงๆอะนะอันน่ะ
<laughs> ไม่เราหล่อตามที่เขาทำให้คุณค่าเราเป็นแบบนั้นไงจริงๆนะทุกคนแล้วผม
ก็จริง
confirm เทคนิคนี่เธอต้องเปิดคอร์สนี้แล้วล่ะเพราะผู้หญิงมีปัญหานี้เยอะมากเลยแล้วผู้หญิงเข้าใจผิดเยอะมากทั้งประเทศทั้งประเทศเข้าใจผิดเยอะมากว่าวิธีการที่คือจะต้องด่าต้องกดต้องอะไรเงี้ยแล้วเขาติดมาจากพ่อแม่ด้วยอะไรบางทีพ่อแม่ก็เลี้ยงเข้ามาแบบนั้นไงมันเข้าใจผิดมากทุกคน
ใช่ เยอะ ใช่ ถูก จริง เคที่ว่าตอนนี้ผู้ชายที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับผู้หญิงอะที่แต่งด้วยและไม่แต่งด้วยก็ตามไม่ใช่แฟนนะตอนนี้อาจารย์รู้ไหมเป็นอะไร
อืม เป็นไร
เป็นลูก <laughs> คือเหมือนผู้หญิงแบบต้องกดอำนาจผู้ชายเพราะว่ากลัวว่าผู้ชายจะแบบแอบไปทำไม่ดีจะแอบเอาตังค์ไปให้ผู้หญิงจะแอบไปทำที่อะไรที่มันแบบลับหูลับตาที่ไม่ดีอ่ะบางทีมันคือผู้ชายมันไม่ได้
<laughs>
express ความเป็นชายอ่ะที่แบบว่าฉันขอคิดขอได้ทำบ้างอะไรเงี้ยอันนี้คือปัญหาคือเวลาที่ผู้ชายนอกใจอ่ะเพราะว่าเขาไม่แสดงความเป็นชายได้เต็มที่
อ่า อืม
เขาไม่รู้สึกว่าเขาได้ปกป้องผู้หญิงของเขาได้อ่ะ
อืม
เขาก็จะกลายเป็นว่าหลุดออกจากคนที่เก่งพยายาม pull away
อืมอืม
คือออกจากคนที่เก่งคนที่ perfect อ่ะผู้หญิงที่เก่งที่ perfect แล้วก็ไปหาผู้หญิงที่ด้อยกว่าเพื่อให้เขาได้แบบได้มีอำนาจเพื่อให้เขาได้เป็นผู้นำ
เออ โอ้โหนี่เธอไปรู้มาได้ไงในเรื่องพวกนี้
เอาก็นี่ expert
นั่นแหละ <laughs> เธอ expert ต้องเปิดคอร์สเลย
<laughs>
expert
อ่ะโอเค
น่าจะบอกสอนคนเรื่องนี้พี่ว่านะ
จริงจริง
เพราะว่าคนมีปัญหาในความสัมพันธ์เยอะมากเลย
เดี๋ยววันนี้จะเปิดคอร์สแบบพิเศษถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแฟนให้เป็นคนใหม่เนรมิตแฟนให้เป็นคนใหม่เลยนะด้วยวิธีการที่แบบที่ถูกต้องทางจิตวิทยาด้วยทางจิตวิญญาณด้วยเอามาแบบผสมกันผสานกันแล้วก็
อืม อืม เออ อืม
ให้แนวทางที่ถูกต้องบอกเลยว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัยแฟนเปลี่ยนแฟนจากคนเก่าเป็นคนใหม่หรือไปดีไม่ดีอาจจะเป็นคนใหม่เลย
ใช่ ได้คนใหม่จริงๆเลย
ก็ได้คือถ้าสมมติว่าคนเก่ามันเกินแกงจริงๆมันไม่คู่ควรกับเราแล้วอ่ะเราก็ควรจะต้องคู่ควรกับผู้ชายคนใหม่แล้วก็นั่นแหละดึงดูดผู้ชายคนใหม่เข้ามาได้
<laughs> ใช่ ใช่ จริง จริง หนุ่มๆ ผู้ชายควรจะพัฒนาตัวเองด้วยประเทศนี้นะเพราะผู้ชายประเทศนี้ควรจะแบบมีการ up level
เนรมิตแฟนให้เป็นคนใหม่ใครสนใจนะคะอยากจะเปลี่ยนแฟนให้เป็นคนใหม่ทั้งนิสัยทั้งแบบวิธีการอะไรต่างๆความโรแมนติกอะไรก็ตามนะที่คุณปรารถนาที่อยากจะให้แฟนกระทำให้มาเรียนคอร์สนี้เลย
อืม
ในราคาพิเศษเพียง Early Bird
อืม
เพียงแค่ 6,900 บาทเท่านั้น
ว้าวราคาดีมาก
ไม่เคยมีราคานี้นะ
เขาชื่อว่าอะไร
เนรมิตแฟนให้เป็นคนใหม่
เออชื่อดีมากเนรมิตแฟนให้เป็นคนใหม่
เนรมิตแฟนให้เป็นคนใหม่
เออ
หรือคนใหม่เลย
เออ <laughs> วงเล็บหรือ
เนรมิตแฟนคนเก่าให้เป็นคนใหม่หรือวงเล็บเอาแฟนใหม่เลย
ใช่เออ ใช่ใช่
ดีมากเลยนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้ที่ว่าเปลี่ยนนิสัยแฟนพยายามบังคับพยายามขู่เข็นพยายามทำอะไรก็ตามยังไม่ได้ดั่งใจเราสักที
อืม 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 อืม
เดี๋ยวมีวิธีการให้ในคอร์สนี้ใครสนใจก็รีบลงทะเบียนนะเพราะว่าราคานี้จำกัดแค่10ท่าน
ใช่ อืม
6,900 บาทแล้วก็หลังจากนี้ราคาก็จะปรับเพิ่มขึ้นเป็น
เออ
9,900 แล้วก็ 15,900 บาทนะคะใครลงไม่ทันก็เสียใจแต่ว่าไม่เสียดายหรอกเพราะว่าคุ้มอยู่แล้วราคาหมื่นกว่าก็ยังคุ้มนะคะใครสนใจ
อืม ใช่
CF นะคะแจ้งทีมงานเลยโอนเงินได้เลยที่บัญชีบริษัทคุยที่จำกัดขอเลขบัญชีได้เลยนะคะ
อืม
แล้วคุณก็จะได้สิทธิพิเศษช่วงราคา Early Bird
เออ
แล้วก็อาจารย์สุดหล่อคุณคุ้มมากวันนี้คุณได้ดูอาจารย์สุดหล่อนะมาช่วยคุยที่สอนด้วยมาช่วย confirm นะคอร์สจะเริ่มสอนเร็วๆนี้ค่ะถ้าลงทะเบียนมาแบบเยอะก็จะรีบสอนอย่างรวดเร็วค่ะข้อมูลแบบพร้อมมากที่จะสอนเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบาย
เออ ใช่ บ๊ายบาย